สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้บ่าวโบ้คนลาวมาเป็นเขยไทยพี่น้อง กินข้าวยามวันหยุดพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ได้ป่นปลาทูใส่กับบักเขือ ผู้เมียเฮ็ดให้ <laughs> คิดอยากกินเนาะอันนี้ก็ข้าวเหนียวที่เพิ่นนึ่งไว้แล้ว แนวแกล้มก็บ่มีอิหยังดอกบักเขือ คิดตามอยาก มาทุกท่าน กินนำบ่าวโบ้ป่นมะเขือคำใหญ่ๆตุ๋ยเอา อืมคักเลยออกเผ็ดๆหน่อยจักหน่อย อืมลองเบิ่งแนวแกล้มเข้ากันบ่อืมความเผ็ดบ่ให้เว้าเพราะว่าบ่าวโบ้เองบ่มักกินเผ็ด <laughs> แนวคนมักกินป่นกินแจ่วซื้อเขาก็บ่แซ่บซื้อเขาก็บ่ถูกใจลืมบอกมื้อนี้เป็นวันหยุด ก็เลยมีโอกาสให้ผู้เมียป่นปลาทูใส่บักเขือนึ่งข้าวร้อนๆบรรยากาศหลังห้องห้องนอน <laughs> เสียงเครื่องบินกำลังวูบวาบวูบวาบอยู่ แนวกินเฮาเป็นแบบนี้แหละ เฮาเป็นคนต่างบ้านต่างเมือง มาอาศัยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มีอะไรกินก็กินไป กินซ้ำอิ่ม แนวกินแซ่บก็แล้วแต่สไตล์ไผมันมัก บางคนก็มักซี้นมักเนื้อ บางคนก็มักป่นมักแจ่ว แซ่บบ่คือกันตามไลฟ์สไตล์ไผมัน <laughs> ไลฟ์สไตล์บ่ได้ว่าซั่น แต่ก็สุดท้ายแล้ว แนวกินแซ่บส่ำใด พิเศษส่ำใด มันก็กินได้แค่อิ่มทุกท่านเอ้ยโอ้ เผ็ด อืมหน้าตา เผ็ดเผ็ด อืมแนวแก้มกินป่นบ่มีผัก ป่นมะเขือซั่นดอกหว่ามื้อนี้ผู้เมียบ่มากินนำเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมะเขือมะเขือเล่นอืมแนวมักแซ่บหลายแล้วก็เผ็ดหลายโอ้เอาลุยเก่า มีปลาทู มีมะเขือยาว มีบักพริก โอ้ย เผ็ด อืม อืม บอกเลยว่าเผ็ดคัก อยากกินพี่น้องเอ้ย อยากกินแต่ว่ากินบ่ได้หลาย แนวกินแซ่บส่ำใด ก็กินได้แค่อิ่ม โอ้ แนวเจ้าของกินบ่เก่งนะ ก็ถือว่า อยากมาทักทายพี่น้อง ผ่านวิดีโอกินโชว์ของบ่าวโบ้มื้อนี้ แซ่บหลายนัวหลาย แซ่บส่ำใดก็กินได้แค่อิ่ม บ่าวโบ้เองก็ <laughs> เผ็ด โอ้ บอกเลยว่าเผ็ดอีหลี บ่แม่นเผ็ดธรรมดา โอ้ อืม เนี่ย แจ่ว อุ้ย แจ่วบักเขือ บักเขือป่นปลาทู ตุ้ยไปด้านนี้ก็บัง อืม แนวแก้ม <laughs> ตอนสุดท้าย อื้อหือ ก้าง เผ็ด เผ็ดหลาย แต่ว่าสำหรับ ทุกท่านเบิ่งกะมันก็บ่เผ็ดเด้ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่กินเผ็ด มันผัดเผ็ดแห้ง เอ้า สู้ๆ เอา น่าจะของมักเนาะ ก็ต้องกิน บ่แม่นไห้เด้ <laughs> มันร้อน อากาศร้อน เหงื่อก็ออก โอ้ย แซ่บหลายนัวหลาย แซ่บส่ำใดก็กินได้แค่อิ่ม บ่าวโบ้เองพี่น้องเอ๋ย ป่นปลาทูใส่บักเขือยาว เวลาก็ล่วงเลยมาหลายแล้วพี่น้องอิ่มแล้วก็สิไปก็สิหนี สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อน ก่อนจากอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ ส่งเสริมบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ไปแล้ว โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เบิดเวลาแล้ว ยื่นคำแอวปานเลขสี่ สำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ กินข้าวแล้วก็กินน้ำซะก่อน อันนี้เอาไว้กินมื้อหน้า